อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญาอ่าฮ่า ใจ วันนี้ก็คือวันอังคารที่ 20 เมษายน ปี 2564 นี่ ต้องหยุดแป๊บหนึ่งตรงนี้ดอกชงโคสวย จะพูดเรื่อง ความเชื่องมงายที่ซึมเข้าไปในเส้นเอ็นเลือดเนื้อและกระดูกต้องแก้ด้วยปัญญามันเป็นอย่างไร เอาละครับผม ก็เดินคุยกันบรรยากาศที่สวยกล้องอยู่ฝั่งนี้นะผมเดินไปเรื่อย ท่านผู้เจริญครับ พอพูดถึงคำว่าความเชื่องมงายเนี่ย นะ คุณเชื่อไหมว่าโดยพื้นฐานและทุกอย่างเนี่ยมันเกิดจากความคิด แต่เราไปให้ค่าว่าการเชื่ออย่างนี้เป็นการแบบงมงาย แบบมีปัญญา หรือไม่ก็ งมงายมีปัญญาเป็นโง่เป็นฉลาดมันก็คุยไปเรื่อย จริงๆแล้วมันพิสูจน์ไม่ได้ว่าอะไรมันงมงายมันฉลาดมันมีปัญญา สิ่งที่มันปรากฏเกิดขึ้นให้รับรู้นั่นแหละครับผมในแต่ละขณะจิตแต่ละขณะคุณ เราเรียกสภาพธรรมซึ่งเราไม่สามารถมีคำจำกัดความไปบอกได้ว่ามันคืออะไร ในวันนี้ จะมาพูดให้ฟังว่าผมตั้งชื่อว่า ความเชื่องมงายที่ซึมเข้าไปในเส้นเอ็นเลือดเนื้อและกระดูก ต้องแก้ด้วยปัญญาเท่านั้น ท่านผู้เจริญครับ ในอดีตที่ผ่านมาผมเคย ทำคลิปไว้ตอนหนึ่ง ในความเชื่องมงายมีนิพพานแอบแฝงอยู่ นะครับท่านผู้เจริญครับ ไอ้ความเชื่องมงายที่จะพูดต่อไปนี้ก็คือว่าเป็นความเชื่องมงาย ที่เกิดขึ้น กับนักปฏิบัติธรรมที่มีความเชื่อว่า นั่งสมาธิ แล้วจะมีจิตรู้จิตเห็น มีอภินิหาร หรือเชื่อว่าไปปฏิบัติธรรมแล้วจะทำให้สามารถแก้ไขปัญหาชีวิตเช่นอกหัก หลักร้อยคอยงานสังขารเสื่อม ทำให้รวยประมาณนี้ นะหรือเชื่อว่าทำบุญเยอะๆ ตายแล้วจะได้ไปขึ้นสวรรค์ เชื่อประมาณนี้ ทำบุญเยอะตายแล้วไปขึ้นสวรรค์ สรุปแล้วก็คือว่ามีความเชื่องมงายไปคนละทิศคนละทางแล้วแต่ว่าจะถูกสอนกันมาอย่างไร สิ่งนี้นะครับ ถ้าว่าไปแล้วเนี่ย ถ้าว่าไปแล้วสิ่งเหล่านี้ ผมพูดถึงเรื่องความเชื่องมงายเนี่ย การที่เราไม่มีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็ไปตั้งชื่อว่าถ้าไปทำอย่างนี้เป็นบุญเป็นความเชื่อเป็นงมงาย ที่จริงแล้วมันไม่มีอะไรมาบอกว่าอันนี้เป็นบุญเป็นกุศลเป็นงมงายนะครับผมแต่อาจารย์กำลังจะพูดว่า หากเราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่งมงาย การแก้ไขต้องใช้ปัญญา ผมเดินออกมาข้างนอกตรงนี้ผมขอก้ามกลับเข้ามา เอาละครับ ผมจะเลี้ยวมาทางนี้ นะครับ อยาก เรียนด้วยความเคารพว่า ไอ้ความงมงายที่เกิดขึ้นเนี่ยนะผมจะไม่พูดถึงโดยความงมงายของ แบบพื้นฐานที่ชาวบ้านเชื่อกันว่าเช่น ไปเชื่อเรื่องใบหวยรถมนต์ เสกเป่า คาถา ต่างๆบูชาสิ่งอภินิหารสิ่งศักดิ์สิทธิ์อินพรหมยมยักษ์ขอพรขอบารมีให้เราได้สิ่งที่ถูกใจสิ่งที่ถูกใจสมอยากสมอยากนี่ คนเรามักคิดมักจะเชื่ออย่างนี้ นี่โดยทั่วไปนะถ้าใครที่ก็ตาม สมมติเช่นว่า ผมเดินมาตรงนี้นะครับผม เช่นสมมติว่า เอาละครับขอจบไปแค่นี้ก่อนนะครับ ท่านผู้เจริญครับ มี ความเชื่องมงายที่ซึมเข้าไปในเส้นเอ็นเลือดเนื้อและกระดูก นะ เราต้องแก้ไขด้วยปัญญาเท่านั้น ท่านผู้เจริญครับ ความเชื่องมงายที่ซึมเข้าไปในเส้นเอ็นเลือดเนื้อและกระดูก ต้องแก้ไขด้วยปัญญาเท่านั้น ตัวอย่างเช่นนะครับสมมุติให้ฟังว่า เมื่อกี้ก็เดินพูดไปแล้วคราวนี้ก็มานั่งพูดคุยกันนิดนึงสบายๆบรรยากาศดีครับ ดูข้างบนสิครับกล้องหมุนไปดู ดอกไม้สีขาว ตึกสวยๆนะครับบรรยากาศดีๆให้กล้องหมุนไปรอบๆตัว ความเชื่องมงายที่ซึมเข้าไปในเส้นเอ็นเลือดเนื้อและกระดูกต้องแก้ไขด้วยปัญญาเท่านั้น ที่จริงแล้วเนี่ยความเชื่องมงายก็ดี ความฉลาดก็ดี ความมีปัญญาก็ดีมันเป็นความคิดปรุงแต่งที่นำไปพูดคุยกัน แต่สิ่งที่เราทำกันอยู่เนี่ย มันไม่ได้มีอะไรไปบอกว่าอันนี้เป็นความเข้าใจที่ถูกต้องหรือผิดอะไรนี่กำลังพูดด้วยปัญญานะ แต่หากบังเอิญว่าเรามาฟังเนี่ย ตัวอย่างเช่น ถ้าเห็นอย่างนี้ ก็เป็นความเชื่อว่าอย่างนี้ดีไม่งมงาย นั่งสมาธิอย่างนี้ดี ถ้าเกิดว่าเห็นอย่างนี้ก็บอกอย่างนี้ดี เดินจงกรมดี คือเราถูกสอนมาแต่ความจริงสิ่งที่เห็นนี้ก็คืออากัปกิริยาอย่างหนึ่งของสิ่งรู้ของจิตไม่ได้เกี่ยวกับมีใครไปเดินหรือใครไปนั่ง แต่ถ้าเกิดเห็นอย่างนี้ นี่ก็สมมุติว่า ผมเดินปุ๊บผมก็ไปเขี่ย ไปขูดขูดตรงนี้ กล้องมาดูใกล้ๆผมก็ไปขูดขูดแถวๆเนี้ย ขูดขูด ปรากฏว่าเมื่อผมไปขูดขูดแถวๆนี้หรือผมมาขูดตรงนี้ แล้วก็พยายามไปดูกันเพ่งดูเอาแป้งไปโรยแล้วก็เป่าออกมาเกิดมันมีตัวเลขอะไรมาไปซื้อหวยถูกกินบ้างถูกเขากินถูกบ้างถูกเขากินบ้าง ไอ้สิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อที่งมงาย แต่รู้ไหมในการกระทำอย่างเมื่อกี้นะ การที่ทำอย่างเมื่อกี้เนี่ยเอาผมทำอย่างนี้มาทำให้ดูใหม่ ผมไปทำอย่างนี้ เคลียร์ แล้วผมทำอย่างนี้ คุณก็เห็นอย่างนี้ แต่เจตนาที่ผมตั้งใจว่าผมจะทำเพื่ออะไรเนี่ยผมคิดไปแล้วแต่คนทั่วไปอาจจะมองว่าอันนี้งมงายไปขูดขอเลขหรือเปล่า นะฮะ ประมาณอย่างนี้ดังนั้นทุกอย่างเนี่ย มันเป็นปัญญาทุกเรื่อง จนกว่าจะตระหนักรู้ว่าเราคิด มันหมายถึงอย่างนี้นะครับผม ไม่ว่าคุณจะไปทำอะไรก็ตามแต่เนี่ยมันมีความคิดเกิดขึ้นชี้นำไปก่อนทุกเรื่องว่าเจตนาเช่นอยากทำอย่างนี้ แล้วเราก็เชื่อว่านั่งสมาธิ อยากไปทำอย่างนี้ ก็เชื่อว่าเดินจงกรม พออยากไปทำอย่างนี้ก็เชื่อว่า ออกกำลังกาย อะไรเงี้ย พออยากไปทำอย่างเมื่อกี้ก็ไปคิดว่าขูดต้นไม้หาเลข สรุปแล้วเนี่ย <coughs> ทุกอย่างที่เรา มีปฏิสัมพันธ์ด้วย ความคิดสมมุติมันไม่มีนะครับผม ทุกวันนี้ไม่ได้มีเรื่องอะไรตามความคิดสมมุติเกิดขึ้นให้รู้เลย เรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนจะต้องไปพูดทีหลัง นะฮะการพูดตรงนี้คือว่า ความเชื่องมงายที่ซึมเข้าไปในเส้นเอ็นเลือดเนื้อและกระดูกโดยพื้นฐานก็คือเช่นเชื่อว่าไปปฏิบัติธรรมะ นั่งสมาธิ แล้วต้องเห็นผีเห็นนรกเห็นสวรรค์เห็นหวย เชื่อว่าไปเข้าวัดปฏิบัติธรรมแล้ว นะจะทำให้ได้งานทำ นะจะแก้ปัญหาชีวิตได้ นะเชื่อว่าถ้าไป บูชาอินทร์พรหมยมยักษ์แล้วเดี๋ยวท่านจะขอพรขอบารมีจากท่านทำให้เรารวยมีเงินมีทองใช้ นี่มันเป็นการงมงายแบบนี้อย่างเงี้ยมันไม่ถูกต้องถามว่าเราจะแก้ไง ต้องแก้ด้วยปัญญา คือต้องเอะใจรู้ว่าคิดขึ้นมาเช่น อยากจะไปทำอะไรบางอย่างแล้วตั้งใจว่า เดี๋ยวจะไปปฏิบัตินั่งแบบนี้เพื่อรอดูที่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น จะเกิดญาณอย่างรู้อย่างเห็นไหมก็ต้องรู้ว่ามันอยากทำอย่างนี้เอะใจรู้คิดนั่นคือ ได้เข้าถึงธรรมะแล้วหรือแม้อยากจะไปเดินก็คิดว่าเดินแล้วเนี่ย มันจะได้สติมา เพื่อเอาไปแก้ปัญหาชีวิต นั่งสมาธิเพื่อได้ปัญญามาไปแก้ปัญหาชีวิต นี่คุณไปคิดเอาเองไว้หมดเรียบร้อยแล้วท่านผู้เจริญครับ ผมอยากกราบเรียนแบบนี้นะครับท่านผู้เจริญครับเมื่อจบแล้วอยากบอกว่า กล้องขึ้นมาเดี๋ยวนี้ครับสวยดี วงนี้สวยดี ความเชื่องมงายเนี่ยมันมีหลายระดับหลายเรื่องที่ผมได้เรียนให้รับทราบแล้ว กล้องยืนเทียมที่สูงก็สวยนะผมอยู่ที่ต่ำกว่าน่าจะดีกว่า ถ้ากล้องมาอยู่บนเนินหญ้าสวยมาก นะฮะ ผมอยู่ที่ต่ำจะสวยกว่า สรุปก็คือเรื่องนี้ไม่ได้สอนอะไรเพียงแต่พูดให้ฟังว่าทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าจะไปทำอะไร จนกว่าจะตระหนักรู้ว่าคิด แค่นั้นเองเอะใจขึ้นมาเมื่อไหร่รู้ว่าคิดขึ้นมาเมื่อไหร่นั่นคือได้เข้าใจสภาพธรรมจะมีสภาพธรรมเกิดขึ้นให้รับรู้ ดังนั้นไม่ว่าคุณจะทำอะไรจะเป็นเรื่องความเชื่องมงายจะเป็นเรื่องปัญญาหรืออะไรก็ตามแต่มันมีความคิดไปชี้นำว่าเป็นสิ่งนั้นสิ่งนู้นสิ่งนี้ เข้าใจนะฮะดังนั้นเรื่องนี้จึงพูดสั้นๆให้เกิดความเข้าใจว่า ความเชื่องมงายทุกเรื่องที่เราคิดว่าเราเป็นอยู่หรือความมีปัญญาอะไรก็ตามแต่ จะต้องแก้ด้วยปัญญาเท่านั้นปัญญาก็คือการเอะใจตระหนักรู้ว่าคิดกระตุกจิตกระชากใจขึ้นมา เอะใจรู้ขึ้นมาว่าคิดจนกว่าจะรู้ว่าคิดนั่นคือได้เข้าถึงธรรมะแท้ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมจนจบขอให้ท่านโชคดีมีความสุขมีปัญญาเข้านิพพานชาติเชิญนิพพานังปราสุขังกราบหนึ่งกราบสองกราบสามด้วยความรักและเมตตานะครับ